สวัสดีครับท่านคู่ค้าผิดทุกท่านครับนี่ 9 เดือนแล้วนะครับผ่านไปด้วยความรวดเร็วมากผมมีการประเมินผลอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือ 2 ด้านของธุรกิจด้านที่ 1 ก็คือกำไรด้านที่ 2 คือการพัฒนาคนการพัฒนาสิ่งแวดล้อมการพัฒนาสังคมเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างจากการประเมินดูก็ยังอยู่ในแนวที่เรายังไว้ใจแล้วก็ยังพอใจได้ก็ยังขยับอย่างต่อเนื่องวันนี้จุดที่สำคัญที่ผมอยากจะมาส่งข้อความดีๆก็คือคำว่าหัวสมองของธุรกิจไทย หัวสมองหรือมันสมองของธุรกิจไทยตอนนี้ผมมองว่าธุรกิจของเราจะเน้นแต่การขายแรงงานและแข่งขายหยาดเหงื่อขายคราบน้ำตาเราควรจะเปลี่ยนนะครับเป็น business model คือรูปแบบทางธุรกิจใหม่ที่จะมาเน้นในการสร้าง innovation สร้างแบรนด์เขาเรียกว่าเป็นการสร้างการทำ R&D และก็การทำ marketing ซึ่งเป็น2อย่างที่สำคัญมากผมไปดูกิจการ ในตลาดหรือว่าในนอกตลาดเยอะแยะเลยนะครับในแต่ละเดือนที่ผ่านมานั้นส่วนใหญ่บริษัทที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะเป็นบริษัทที่เน้นในการวิจัยเยอะๆแล้วก็เน้นในการสร้างแบรนด์เยอะๆจึงกลับมาที่องค์กรเราบ้างแล้วเราจะทำไงเราจะมองผมเมื่อจะมีการมาวางโรดแมพที่ผ่านมาก็คือเราจะเน้นในการทำเรื่องแรกที่สำคัญคือเรื่องของคน จะเน้นในการ training ผมจะ training ด้วยตัวเองเยอะมากนะครับและเป็นฟังก์ชันต่างๆเลยเช่น training เรื่องการตลาด training เรื่องของการพัฒนาบุคลากร training เรื่องของการผลิตเป็นต้น ประเด็นที่ 2 ก็คือเราต้องมีการ evaluation ด้วยถ้าเกิดเราแค่ training แต่ไม่มี evaluation เนี่ยเราจะไม่รู้จุดว่าพวกเขาทำงานในจุดที่ถูกต้องตาม KPI ไหมถ้าเขา on KPI ตัวไหนเราก็จะกลับมา training ในตัวนั้นซึ่งผมจะเป็นคนประเมิน KPI ของตัวเองเพราะฉะนั้น training and evaluation ผมได้ทำด้วยตัวเองในฐานะที่เราเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงครับ พอเราทำด้วยตัวเองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าลูกน้องเรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเราก็จะกลับไป train หรือจะไปหาข้อมูลเหล่านั้นเพื่อมาพัฒนาพวกเขาซึ่งเขาก็คืออยู่ในองค์กรของเราแล้วก็เป็นการพัฒนาองค์กรในที่สุด 3 เราจะเน้นการวิจัยครับการวิจัยมีเป็น2ประเด็นก็คือวิจัยในเชิงของ product ก็คือสินค้าใหม่ๆของเรายังออกตลอดเวลาภูมิใจนะครับท่านผู้มีเกียรติลองไปดูในบล็อกดูเราทำ100 มิลเป็นที่แรกของอาเซียนดีใจมากแล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ออกมาอีกเยอะมากมายจริงๆ R&D ตัวที่ 2 ก็คือในเชิงของ process เราเน้นในการวิจัยในเชิงของ process เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเคมีหรือเชิงของวิศวกรรมเพื่อเป็นการปรับปรุงให้เกิด productivity แล้วก็โครงการ T50 คือ time reduced by 50% ให้เกิด cycle time ที่ลดลงเรายังทำอยู่อย่างต่อเนื่องประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือการทำ marketing and branding เรื่องนี้เป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของการตลาดที่เราจะต้องเอามาจับแล้วก็มาทำให้เกิดการประชาสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นี่แหละครับเขาเรียกว่ามันสมองของธุรกิจไทย เราคงจะไม่เน้นในการขายแรงงานแล้ว เราต้องเน้นในการขายภูมิปัญญา ผมปลูกความคิดสิ่งดีๆมากมายให้กับมนุษย์ PA ของผม เพื่อทำให้เขามีแนวความคิดที่ถูกต้องและทัศนคติแห่งการเป็นนักสู้ก่อน และหลังจากนั้นก็จะให้เขาพัฒนาตัวเองพลอยพร้อมกับเราไปพร้อมกับองค์กร เพื่อเราจะได้เป็นตัวอย่างของธุรกิจที่ดีที่สุดธุรกิจหนึ่งใน SME ของสังคมไทย และก็จะกระจายสิ่งเหล่านี้ให้กับสังคมจริงๆต่อไป ด้วยโครงการของ CSR ด้วยโครงการ CRM และด้วยโครงการของ CG ที่รวมกันไปว่าเป็น Big C ครับ ท่านผู้เกียรติครับโอ้โหในหัวผมยังมีอะไรอีกมากมายที่อยากจะบอกเล่า ให้มันเมาไปเลยให้กับท่านผู้เกียรติมากมายจริงๆแต่วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเดือนละจิ๊บๆเนี่ยจะได้ดูแล้วก็ตื่นเต้นดีเดือนต่อไปลองติดตามผมนะครับว่าเราจะเอาคอนเซปต์อะไรมาคุยให้ฟังขอบคุณนะครับขอให้โชคดีนะครับ